โอ้ปลากดไปแล้ว
ปลากด
ฝายใต้ฮะ ที่ปลายบ่ มาผมมีรอเจ้าอยู่เด้นี่ นะครับมาพร้อมกันครับเบิ่งปลากดครับ มั่นใจว่ามีแน่นอนนี่ โอ้น้ำมันเนี่ย
น้ำเลิกเนาะตัวนี้
ตำรวจโลก โอ้น้ำมันขึ้น
น้ำขุ่นกว่าหนองเทิง
เราจะไปของฟังนั่นเด้อยางเจ้า
ชิบ
โอ้คุณหลายจนเพิ่มขา
น้ำขุ่นหน้าบ่เห็นปลาเลยเนาะ
นี่ฝายใต้บันซ้างนะครับนี่ ปลาหน่อยเตอ อันเดฝาขาวหน่อย <laughs> ที่ดงไฟผมเห็นป่ะ
ถ้ากลางคืนก็สิบ่เห็น
ปลาไม้แล้วมันอยู่ดีรอด
อันนี้เขาเฮ็ดไว้หยังก้อนหินสี่เหลี่ยมเนี่ย
เอากันกระเทียเป็นคือตอหม้อนะ
โอ้ โอ้ย ตั้งแต่ได้เป็นตะวันเนาะ
แม่นให้น้ำได้หลายนี่ยืนบ้านอยู่ถึงนี่
โอ
บ้านลงนี่มัน้ไปหุ่น พาคนสิพาลงไปเบิ่งเด้ห่างกับขนไม่เฮ็ดเห็นบ่นั่นห่างกันเด้อหั่น
ห่างเลย
เดี๋ยวฟังขา
เบิ่งห่าง
นี่ห่างคุยเอาเด้อนี่
ห่างผู้ใดก่อ
ห่างผมนี่เด้อ
โอ้เรือเจ้ายังอยู่นี่
อยู่นี่เอาไว้ให้เขาเจ้าใส่เลย
โอ้ โอ้ เรือยางเพิ่นอยู่นี่เนาะบัดใดแท้
นี่ห่างผมเนี่ยเอามาเฮ็ดเห็นบ่ไหมเจ้าจำได้บ่ไหมอย่างนี้
โอ้ไม่ออกมาแต่บ้านออกมาแ
บ้านเอามาแต่บ้าน
ต่บ้านเนาะ <laughs> โอเคท่าน ก็ถืออยู่ <laughs> เอา เรือเพิ่นโอ้เกือบย่างผิดเลย ย่างผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้ เพราะว่าทางสิแคบกว่า ฝ่ายเทิงนะครับเนาะฝ่ายใต้
แต่ค่าเร่งหาได้ฮะ
อันไทตันเคยเอามาบ่
บ่ แต่ว่าเราแฟนเขาจะขามเด้อ พอ
อันนี้ก็อีกห่างเก่า
ห่างนี่หมานแห้งนี่
บ่ ห่างนี่มัน
ไปหายางมันเหมือนใต้เลย อันน้ำล้นนี่เจ้าเขามาเบิ่งล้นนี่ปรากฏอยู่ซ้ำไหนนี่ เขาได้ล้นเขาให้นะปรากฏหลาย มาสิปลากดเขาอยากมานั่งอยู่ที่
โอ้โห เดี๋ยวเบิ่ง ย่างมาเบิ่งข้างใต้กับอ้ายเพิ่น โอ้ แหนมากองกันอ้วงยอกอยู่ทางนี้ อันนี้แหนเบิดเนาะ อันนี้เพิ่นเอาแมคโครจกออก
แม่น แมคโครจกออก เขาเจ้ามาเฮ็ดใหม่เด้
อ๋อ มาปีกายนี่ยังหลาย แหน
จอก
จอก จอก จอก ขวดเอ็มร้อยก็มี อันนี้เพิ่นสิย่างไปสุด
เดี๋ยวพาไปดอก บ่ให้ตก บ่ให้ล้มดอก
ย่างตามผู้ใหญ่ หมาบ่กัด โอ้ นี่ก็น้ำใส
นี่เสียงปลากดได้การ แต่ว่ามันน่ะยังบ่ขึ้นอยู่นะ น้ำสงครามยังบ่ดัน
อาศัยน้ำดันพุ้นเนาะ
แม่น ปลานี่มันมาจากสงครามเด้
เคยกินอยู่อันปลาค่าวอันเจ้เพิ่นเอามาให้กินกิน
ปลานั่นเป็นปลาเสื่อมขึ้นตัวนี้
เจ้เพิ่นเอามาให้กินแล้ว โอ้ แซ่บ ปลาน้ำสงคราม โลละ 200-300 นึ่งนะ
ปลาเสื่อมขึ้นเลยคือตัวนี้ แต่ต้องมาเบิ่งคลิปมื้อใดปลากดขึ้นปลาขาวหันแล่นหา
กลางเว็นนี่เดี๋ยวเฮาสิได้บ่กลางเว็น
ได้
โอ้
ถามเซียนมาแล้วมันบ่ได้
โอ้ บ่แม่นเฉพาะกลางคืนเนาะ
เฮ็ดกลางคืนสิดีกว่า
กลางคืนสิดีกว่า
แม่น
เพราะว่าหยังครับ กลางคืนนอนบ่
อาจจะเงียบ มันก็หยัง ถ้าแต่ว่ามันเว้นว่างเนี่ย ช่วงตี 1 เที่ยงคืนตี 1 ปลายจะบ่ค่อยกินเบ็ดว่าซั่น เดี๋ยวเห็นที่เด็ดต้องใส่ที่บอก
คันเฮากลับไปเบิ่งคลิปแรกนะครับ สิเห็นปลาขาวเนาะ
แม่นครับ
คันถ่ายทันครับ น่าสิบ่ทัน เดี๋ยวเฮา
ตัวใหญ่อีหลีเด้
เอาซูมเบิ่ง โอ้ อันนี้หยังอันนั้น ไม้หยังอันนั้นอ้าย
ไส
ฟัง
โอ้ เขาจะไปเฮ็ดกระด้งตัว โอ้ กระด้งใหญ่
กระด้งใหญ่ น้ำขึ้นกว่านี้เนาะ น้ำสิขึ้นมาพี่บ่นี่
ขึ้นมาฮอดนี่เป็นปกติครับ
โอ้ แปลว่ามันยังบ่
ถ้าปีใดน้ำหลายคัก น้ำสิไหลย้อนกลับเข้าไปในกุดซาง
โอ้
เพราะน้ำสงครามหลายกว่า เอาไง ไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวสิให้ถ่ายอยู่ แต่เก่านี่ปลากดแล้วมายืนซักเอาโลดแล้วนี่ ซุมนี่ แต่ว่าปีนี้น้ำมันค่อยพี่น้องเอ้ย น้ำมันน้อย ปลากะสิยังบ่ขึ้น
เห็นอยู่ว่าปลาเมื่อกี้นี่เนาะ
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย อ๋อ อันนี้ โอ้ หญ้าหลายเนาะครับ
หาจะถ่าผมอยู่นี่ตอนนี้นะ
เพิ่นสิไป
ย่างไปอีกน้อยเดียว
เพิ่นสิย่างไป ผมถ่ายอยู่นี่ซะเด้อ เพิ่นสิไปเบิ่งมุมนั้น
ขอไปเบิ่งก่อน
มันก็สิเป็นป่าหญ้านะครับ บรรยากาศก็สิครึ้มๆ มื้อนี้ บ่มีหยัง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ